พระรัตนตรัยคืออะไรนะ น้องๆรู้ไหมว่าพระรัตนตรัยคืออะไร พระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของชาวพุทธเลยนะ พระรัตนตรัยแปลว่า แก้วอันประเสริฐสามประการที่มีค่ามากๆเหมือนเพชรหรือทองคำที่แม่ใส่เป็นเครื่องประดับนั่นแหละ แต่พระรัตนตรัยนี้ไม่ใช่ของที่จับต้องได้ เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราเลย พระรัตนตรัยมีสามอย่างคือ หนึ่ง. พระพุทธ พระพุทธคือพระพุทธเจ้า ท่านเป็นคนที่รู้ทุกเรื่องในโลกและสอนคนให้เป็นคนดี เหมือนกับครูที่เก่งที่สุดในโลก ถ้าเราถามอะไรท่านก็รู้หมด และจะสอนเราให้เป็นเด็กดีๆ ทำไมเราต้องเคารพพระพุทธ ท่านสอนเราให้แยกแยะสิ่งดีสิ่งชั่ว ท่านสอนให้เราใจดี ไม่ทำร้ายใคร ท่านสอนให้เราอดทนและมีความสุข สอง. พระธรรม พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนกฎเกณฑ์ดีๆ ที่จะทำให้เราเป็นคนดี เหมือนกับกฎในบ้านที่พ่อแม่สอนเรา เช่น ต้องแปรงฟัน ต้องกินข้าวให้หมด ไม่ทะเลาะกับน้อง พระธรรมสอนเราให้ พูดจริง ไม่โกหก ใจดี ช่วยเหลือเพื่อน เชื่อฟังพ่อแม่ครู ไม่ทำร้ายสัตว์ แบ่งปันของกับคนอื่น สาม. พระสงฆ์ พระสงฆ์คือพระภิกษุ คนที่สวมจีวรสีเหลือง ออกบวชเพื่อเรียนรู้และสอนพระธรรม เหมือนกับครูที่มาสอนเราเรื่องความดี และเป็นตัวอย่างคนดีให้เราดู ทำไมพระสงฆ์สำคัญ ท่านช่วยสอนพระธรรมให้เราฟัง ท่านเป็นตัวอย่างการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ท่านช่วยทำกิจกรรมดีๆในวัด ทำไมพระรัตนตรัยสำคัญ เปรียบเทียบง่ายๆ พระพุทธเท่ากับครูที่เก่งที่สุด พระธรรมเท่ากับตำราเรียนที่ดีที่สุด พระสงฆ์เท่ากับผู้ช่วยครูที่ใจดี เหมือนกับเวลาเราเรียน เราต้องมีครูที่เก่ง หนังสือที่ดี และเพื่อนที่คอยช่วยเหลือ เราก็จะเรียนเก่งและเป็นคนดีได้ กิจกรรมสนุกๆที่เกี่ยวกับพระรัตนตรัย ที่บ้าน ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ทำตามพระธรรม อ่านหนังสือเรื่องพระพุทธเจ้า หัดสวดมนต์ง่ายๆ ที่โรงเรียน เป็นเด็กดีไม่ทะเลาะเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อนที่ต้องการความช่วยเหลือ เชื่อฟังครูอาจารย์ ที่วัด ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา ฟังเทศน์ ฟังธรรม ทำบุญใส่บาตร หรือจะใส่บาตรหน้าบ้านก็ได้นะ สรุป พระรัตนตรัยเป็นเหมือนครูสามคนที่คอยช่วยเหลือเราให้เป็นคนดี พระพุทธ ครูที่สอนเราเรื่องดีๆ พระธรรม ครูที่มีกฎดีๆ ที่ทำให้เราเป็นคนดี พระสงฆ์ ครูที่คอยช่วยสอนและเป็นตัวอย่าง เมื่อเราระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เสมอ เราก็จะเป็นเด็กดี มีความสุข และทำให้คนรอบข้างมีความสุขด้วย จำไว้นะ การเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่าต้องไปวัดทุกวัน แต่หมายความว่าเราต้องนำคำสอนดีๆ มาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ